รองเท้า New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี สอง Teddy Santis คู่นี้ที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ผมสามารถ raffle ได้รองเท้ากับเขาบ้างหลังจากที่เล่นรองเท้ามาแบบเป็น สิบ ปีเลยนะ ไม่เคยจับฉลากซื้อได้กับเขาเลยในราคาป้าย คู่นี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะฮะสำหรับรองเท้าคู่นี้เนี่ยกล่องที่มาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ฟอนต์เป็นสีแดงออกครีมครีมส้มๆนิดนึงเนาะ ครีมเหมือนแบบเปลือกไข่อะเปิดเข้ามาข้างในรองเท้าจะเจอนี่เลย รองเท้า New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี สอง ซึ่งโดยส่วนตัวปกติอะผมไม่ค่อยชอบโมเดลนี้เท่าไหร่นะ แต่พอมาอยู่ในคู่สีนี้รู้สึกว่าแบบสวยมาก สวยมากกับกอไก่ล้านตัว คือ เฮ้ย วัสดุแบบดี ทำสีออกมาดี Mood and Tone โดยรวมคือดีมาก มันเป็นรองเท้าที่ โอ้โห เขาทำออกมาได้ เนี่ยแหละ คือ เก้าเก้าศูนย์ วี สอง ที่ควรจะเป็น เก้าเก้าศูนย์ วี สอง คู่นี้เนี่ย เปิดมาข้างในเนี่ย เห็นแวบแรกเนี่ย ประทับใจกันหนังตรงส้นมากเลยอะ สีมันออกจะสีครีมครีมเทาๆ ประมาณอย่างเงี้ย แล้วโดยรวมรองเท้าเนี่ยมันดู เฮ้ย ลุควินเทจ เชือกที่เขาให้มาตอนแรกอะเชือกที่ติดมากับตัวรองเท้าเลยมันจะเป็นสีขาวนะครับ ผมเปลี่ยนใส่มาเป็นสีครีม เพราะรู้สึกว่าใส่สีครีมแล้วมันสวยกว่ากันแบบเยอะเลย สีเทาด้านข้างรองเท้าเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเป็นหนังที่เป็นหนังกลับขนยาว feel มันจะอุยๆหน่อยนะ มันจะยาวกว่าปกติ ด้านข้างเนี่ยตัว N โลโก้เนี่ยเป็นวัสดุ สาม เอ็ม นะครับ เหมือนปกติเลย ตรงด้านหน้ารองเท้านะฮะ ก็จะเป็นหนังที่สีเกือบเหมือนกันนะ เหลือบกันนิดเดียว แล้วก็ความยาวของขนหนังเนี่ย จะเตียนกว่าไอ้ตัวด้านข้างรองเท้าเมื่อกี้นี้ที่ผมรีวิวไป สวยเลยทีเดียว เย็บเป็นตะเข็บคู่นะครับ ตรงนี้ ถัดมาเนี่ยเห็นขึ้นมาตรงนี้จะเป็นหนังนูบักเลยนะ ออกเป็นสีเทาเข้ม ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นวัสดุตัวเดียวกัน สีเดียวกันนะครับ แต่หนังจะสั้นกว่า ตรงผ้าเมชเนี่ยออกเป็นสีเขียวกำมะหยี่เลยนะ เขียวขี้ม้า ประมาณนั้นเลย วัสดุ สาม เอ็ม เย็บอยู่ตรงหัวลิ้นรองเท้านะครับ ด้านบนลิ้นรองเท้าเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันนะฮะ Made in ยู เอส เอ ลิ้นจะเป็นหนังสีเทาที่เข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่ง รูร้อยเชือกด้านข้างเป็นสีครีมไข่ๆนะฮะ midsole เป็นสีครีม match กับรูร้อยเชือกเมื่อกี้นี้เลย เถิดมาข้างหน้าสีจะต่างกันนิดนึงนะครับ ออกเป็นครีมแต่ผสมเทาๆขึ้นมา หัวรองเท้าด้านหน้าตรงพื้นนะครับ ลายเป็นแบบนี้เลย สวยงามมากๆ ตรงส้นด้านหลังเป็นเอกลักษณ์ของตัว เก้าเก้าศูนย์ วี สอง เห็นเป็นเจลเจลที่ support ตรงนี้ไหมครับ กับตัวพลาสติกที่รับ ตรงส้นรองเท้า สำหรับรองเท้า เก้าเก้าศูนย์ วี สอง คู่นี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะครับ ราคาป้ายเข้าหลายที่มากๆเลย ร้านชั้นนำในประเทศเข้าหมด แต่จำนวนเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ แต่ผมเนี่ย raffle ได้จาก ยี่สิบสี่ กิลาเต้นะครับ ดีใจมากเลยเป็นครั้งแรกที่ได้กับเขาบ้าง ก็ ถ้าใครพลาดเนี่ยก็เชียร์อยากให้ซื้อ resale นะสำหรับคู่นี้มันเป็นรองเท้าหนึ่งคู่ที่สวยและใส่ง่ายมากๆเลย ราคา resale น่าอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะ สำหรับรองเท้าคู่นี้เนี่ยไซส์ในการเลือกเราควรเลือกไซส์ให้ตรงกับเท้าเลย ถ้าใส่ เก้าเก้าศูนย์ ตัวอื่น ไซส์อะไรสำหรับ วี สอง ผมคิดว่า ส่วนตัวผมนะผมใส่เท่ากันเลย แต่ถ้าเกิดบางคนเท้าบานจัดๆก็อาจจะต้องบวกสักครึ่งไซส์นะครับสำหรับตัว วี สอง ถ้าเทียบกับ วี สาม วี สี่ วี ห้า ก็ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันใส่ดีนะ เดินก็โอเคใช้ได้เลย หลังจากที่เคยทำรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็ได้มาลองใช้ดู เป็นอะไรที่ผมอยากจะเชียร์ให้ทุกคนไป กดนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ ขอให้มีความสุขในการใส่รองเท้า บ๊ายบายครับผม